สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาวันนี้พาตะลุยห้างสรรพสินค้าของนอร์เวย์นะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองเบอร์เกนนอร์เวย์ที่มนุษย์อาศัยอยู่สักเท่าไหร่ค่ะ แค่ขับรถข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเจอกับห้าง Sarto ซึ่งอยู่ที่เกาะ Sotra นั่นเองค่ะ บรรยากาศด้านหน้าของห้างสรรพสินค้าที่นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ อากาศและบรรยากาศในช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือว่า autumn ก็จะขมุกขมัวประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศวันที่มนุษย์มาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด โมงวันเสาร์นะคะ ฤดูใบไม้ร่วงหรือว่า autumn ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยฝนนะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยคนก็จะนั่งอาบแดดตากแดดกัน ด้านหน้าห้างเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าก่อนที่จะเดินเข้าไปภายในตัวห้างสรรพสินค้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ช่วงนี้เนื่องจากว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ แฟชั่นสีสันก็จะออกมาประมาณสีส้มๆแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านกิ๊ฟช็อป ร้านขายของตกแต่งบ้านนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาตะลุยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง แตกต่างจากห้างสรรพสินค้าของที่ไทยกันอย่างไรบ้าง แต่วันนี้ค่ะแม่นุชจะพาเพื่อนๆไปดูเทศกาลฮาโลวีนค่ะ ว่าห้างที่นี่เขามีขายข้าวของอะไรกันยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของร้านนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมแน่นอนที่สุดว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะเป็นเทศกาลฮาโลวีนค่ะ สำหรับเทศกาลฮาโลวีนที่นอร์เวย์นั้น ก็จะเป็นงานเทศกาลสำหรับเด็กๆเสียมากกว่านะคะ เด็กๆก็จะมาขอขนมกันค่ะ ก็จะมีการตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆสำหรับเทศกาลฮาโลวีนสำหรับผู้ใหญ่ที่นี่เขาก็จะไม่ค่อยมีการเฉลิมฉลองอะไรสักเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ มนุษย์พาตะลุยห้างสรรพสินค้าของนอร์เวย์ค่ะ ฝากไว้นะคะ บายค่ะ บาย